สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ teana 250 xv Navigator นะครับ จอสีลูกค้ามาจากอุตรดิตถ์มาเพื่อให้เราติดตั้งเป็น 9 นิ้วแบบฝัง Built-in นะครับ เน้นว่าให้หน้าตามันรูปลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ ใช้ชุดสายไฟ CAN bus ตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงสายไฟให้มีปัญหารวนทีหลัง ฟังก์ชันแอร์นะครับ แสดงผลที่จอใหม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆ อากาศภายนอกภายในนะครับ โหมดเป่าหน้าเป่าเท้านะครับ ก็สามารถแสดงได้ครบหมดนะครับ ลองปรับทางซ้ายผู้โดยสารก็อุณหภูมิก็จะเลื่อนทางซ้ายขึ้นนะครับ หรือว่าแม้แต่ Dual Zone ก็คือปรับ ให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยความเย็นไปเท่าๆกันนะครับ ก็สามารถทำได้ตัวเลขก็จะขึ้นเท่ากันหมด หรือแยกโซนนะครับ ผู้โดยสารต้องการเย็นมากเย็นน้อยปรับได้ คนขับขี่ต้องการเย็นมากเย็นน้อยก็แยกโซนไปเลย พร้อมกันนี้ก็มีฟังก์ชันเตือนประตูไม่สนิทนะครับเผื่อปิดประตูไม่สนิทมันก็จะแสดงนะครับเมื่อกี้ฝั่งคนขับลองเอื้อมไปเปิดฝั่งคนนั่งหลังขวานะครับ หรือแม้แต่หน้าซ้ายหลังซ้ายก็จะได้ปกติ กล้องหลังสังเกตว่าจะมีความคมชัดมากกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากจอมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ เส้นโค้งตามองศาพวงมาลัย ใช้ได้ครบนะครับ คราวนี้เราลองมาดูฟังก์ชันอื่นๆกันบ้างนะครับ ลองมาดูที่โหมดแผนที่นะครับ ว่าความแม่นยำ ในการระบุพิกัดตำแหน่งรถเนี่ยจะแม่นยำแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวเราลอง เป็นสถานที่เป็นที่ร้านเราเลยนะครับ จะได้ดูว่า ดาวเทียมเนี่ยเขาระบุตำแหน่งตัวรถตรงไหมนะครับ อันนี้จะเป็นที่ร้านนะครับ เดี๋ยวลองกดเริ่มนำทางดูนะครับ พอเริ่มนำทางปุ๊บก็ถึงที่หมายเลยเพราะว่าอยู่ที่ร้านนั่นเอง
มาถึงแล้ว
ลองไปสถานที่อื่นนะครับ ไปที่ไกลออกไปหน่อย อย่างเช่นไปโลตัสนะครับ การประมวลผลค้นหาสถานที่
มุ่งหน้าตรง ไปตามซอยมิตรพันธ์เข้าสู่ซอยประชาชื่น 6 แยก 1 ถนนริมคลองประปา
แม่นยำเร็วนะครับ ประมวลผลเจอพร้อมที่จะเริ่มนำทาง เดี๋ยวถ้าลูกค้าต้องการแยกเล่น2จอ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แยกเล่น2จอ ผู้โดยสารดู YouTube นะครับ ผู้ขับขี่ดู Google Map ไปนะครับ หรือจะเป็น Google Map กับ Netflix Google Map กับทีวีดิจิทัลออนไลน์นะครับ เปิดปุ่ม Pop Up ให้ผู้โดยสารเพิ่ม volume ลด volume เองได้นะครับ ผู้ขับขี่ก็สามารถปรับที่พวงมาลัยได้ปกตินะครับ ทุกฟังก์ชัน ใช้งานได้ครบทั้งหมด ปิดจอมืดขณะฟังเพลงนะครับ กด status ที่ปุ่ม เดิมนะครับกดอีกทีมา หรือแตะที่หน้าจอก็จะมา อันนี้เราปิดไฟหน้าแล้วนะครับ เมื่อกี้เปิดไฟหน้าไว้จะสังเกตว่าไฟจะจ้าขึ้นมา ถ้าปิดไฟหน้านะครับ ถ้าเปิดไฟหน้ามันก็จะ dim ลงไปนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ